นมัสการครับนมัสการครับผม เอาทำไมตั้งหน้าใส่งั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยควานหัว น้องน้องพีไม่ได้ใส่ครับน้องตา
มาจังหวัดสระลอย
วัดสาราลอยอยู่ใส่หรอครับวัดสาราลอย
อยู่ในเมือง surin
อ๋อวัดวัดกลางเลยบ่
บอบอบอวัดสระลอย วัดกลางอีกวัดหนึ่ง
วัดสาราลอย หลวงตาจะมาดูพี่บัว เอ้ยเป๊กบันตีขอใหม่วะ ถ่ายรูปเลยได้ครับ เขาไปถ่ายรูปกับเพื่อนกันป่ะครับ
ไปให้ไม่ได้ไป ดู
เออคุณงอได้ครับ ไอ้อ้นชนะแล้วนะอ้นอ่ะ ถ้าจะทำเหมือนอ้นอ้นทำไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยรูปรูปรูปอ่ะอ้นทำยังไงตอนทำรูปอ่ะ ทำงี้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  ทำงี้ กล้วยไม่มี
หมดเหรอ
กล้วยหมดครับ
หมดแล้ว
กล้วยกล้วยมันสิมาย่ำย่ำแรงเลยครับ แต่ว่าไปเบิ้งแซมเบิ้งมีอยู่สองหวีมั้งอยู่หมดเลย
เดี๋ยวถ่ายจะข้าวก็ได้ เดี๋ยวไป
อ้ามกินหัวครับผม เออคาร์บอยไม่รู้เหมือนกัน
ดูลงมาฝนตกเลยหลวงพ่อ
ฝนตกเลยครับ เตะก็นะเตะมาก็นะ เตะมาเลยนะเตะมาเลยนะเว้ย เตะมาเลยนะ เฮ้ย บางนั้นมันสุดขอสร้างมัน ฮะ แฮปปี้ ถ่ายรูปไปเลยครับลงตาลงตาครับหลวงพี่ครับ
เดี๋ยวถ้าใครใช่เลยใครจะเรื่องขาย
พอดีทานมากป่ะครับลืมเลย อ๋อแล้วมาหาตัวใดเลยครับ
แล้วแต่ห้องใบ
ไปมาแล้ว
แก
ครับ
ดีจะไปหาหัวเนาะ ดีไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงตาให้หลวงตา
ก็ซองให้ไม่ได้ไง
อ๋อหัวถวายให้หลวงตาหน่อย
ใจเงินในห้าง ไปเที่ยวกันเลยเขาเล่ากัน
ครับ
คือคือเอา
ให้หลวงตามาอันนี้ทรายเราจะทำ
เด้อไปยังตา
ที่นอนใหม่นะแบบ หรูๆเลยอะ
โดนแดดที่จริง
หิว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 ก่อนหิวหิวหิวทำท่าหิวก่อนเร็ว หิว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 
มันดีตัว
เสือ ขายซื้อ
ดีดีก็ได้
วีละห้าสิบบาทครับ
แล้วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิวหิวหิว
ตกก็มันถึง กันหัวอยู่ ตัวน้อยตัวน้อยใครให้เลย
มัน อะไรบอกวะ ขี้ไก่ออกวะ
โบ
ปกติโอ้ยมิถุนานี่หว่าตกมันนี่
หน้า
มิถุนาตกมัน
หมดแล้ว
ถ่ายรูปเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปได้ตอนนี้ครับ
สรุปเลย อันไหนงาม นี่
ลูกตาไปไกลเลยครับ
เงินบอก
พี่ไปไกลครับไปไกลๆข้างๆนะครับไปยังมาอยู่ครับมาอยู่
อ่าอ่า ในน้ำ ที
บัวบานบัวบานนะครับ มีหลวงพี่วัดที่สาราลอยมา สาราลอยอยู่ในเมืองเลยแม่นบ่ครับ
แม่น อยู่ข้างกับสถานีตำรวจ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นคล้ายกล้วยคล้าย พวกไอ้พวกหลีดไอ้พวกไงนะ
แมนแมนแมน
หลายๆนะโอเคครับ
ร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้เยอะๆดอกไม้ งานงานขาวดำ ก็ไปซื้อตอนนั้นไปซื้อมาให้พี่เล็กไอ้เยะไอ้เยะไอ้เยะบ่พ่อบ่ลูก มันมีสมีลูกเอ้ย
เงินเขา
นาโน่ครับนาโน่ ซื้อนาโน่ครับ นาโน่ ของตามหานะนาโน โนอย่านะโน เบิ้งเบิ้งโน่ก็ได้เบิ้งบัว บัว ไอหิวเลยหิวหิวกันหิวกันเอาอะไรมาแลกล่ะหิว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  ข้าหิว
เลย เลยตกวันเคยทางมา
ฝนตกอ้าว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 
อีตัวที่ใจ
อ้าว ไอ้หยอไอ้หยอ จับดึงอีก
โอ้ยมันจะใส่บาท
ตรงนี้ครับ ใช้บาทนิดนี่ก็ไม่ดาว
เออดาวรู้ทางไหน
อ๋อดาว ตรงพี่ที่ที่ไปเหลียวใส่ล้างล้างบ้านครับ
บอกบอกก็เรียนบอก
ก็ตรงไป ตรงไป เจอ ตรงไปชุดดีเลี้ยวเลี้ยวขวาหน่อยนึงเจอดาวเลยครับ
ยินว่าตรงนั้นเห็นบอก
ครับผมเพราะว่าบ้านเขาหน่ะหลังคาหลังคาสีน้ำเงินเหมือนสีเขียว
สีเขียวนี่นะ
บอครับมันมันมันทันไปอีก
อ๋อ อ๋อ
แล้วที่ที่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวามันถึงเขียนคือว่าบ้านบ้านพายดาวมงคล
โอเคโอเค
หิวหิวหิว
ครับครับ
เอาคุยไลน์ด้วยครับคุยไลน์ด้วยครับขอบคุณนะครับ หิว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  หัว เราเราจะง้อไงหัว เราจะง้อไงนี่
ยังครับยัง
ฮะ
ยังไม่ได้คุยกันแล้วครับผม
เอาเราอยู่บ้านเดียวกันไหมนี่
มาเดียวกันครับ
แต่ว่า
เขายังไม่เขายังไม่คุยด้วย
ยังไม่คุยด้วยแล้วเราคุยเขาไหม
ก็ ครับพยายามคุยครับผมแต่เขายังยังอยู่ครับผม
พยายามคุยอยู่จะกลับไปยังไงที่รักหันไหม
เขาก็ยัง ยังไม่หัน
เอ้ยเขดิเขดิ
ไอ้อ้นได้ยังไอ้อ้น
ไอ้โอนมันโอนมันงอนเสร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ว้ายเหลือหัวครับ
ไอ้อ้นว่าแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
อะไรนะ
ไอ้อ้นยังว่ายังยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนูยังถึงร้อย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงร้อย หอยหัวยังไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลย
ยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อเถอะ หิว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 
ตลาด
อ้นยังไม่ถึงร้อยเลยครับ อาปัก ทำใส่พ่อทำไมเดี๋ยวพ่อไปดูพี่แซมต่อนะลูก ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ